เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็มีการ์ตูนแนวต่างโลกที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆมาให้ดูกันอีกเรื่องนึงแล้วนะครับโดยเจ้าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่าบันทึกสงครามของยายเผด็จการนะฮะเป็นเรื่องราวของพนักงานเงินเดือนคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยถูกลูกน้องผลักตกรางรถไฟจนโดนรถไฟชนตายซะงั้นและแน่นอนนะครับว่าหลังจากเขาตายเนี่ยเขาก็ได้ไปเกิดใหม่ยังต่างโลกเลยนะและที่สำคัญเนี่ยความทรงจำทุกอย่างในชาติก่อนเขาเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยและร่างกายที่เขามาเกิดใหม่ในโลกนี้เนี่ยก็เป็นเด็กสาวผมสีทองตากลมโตน่ารักซะด้วยโอ้โหจากคุณลุงเป็นเด็กสาวเลยวะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในโลกที่เขามาเกิดเนี่ยก็เป็นโลกที่กำลังมีสงครามกันอยู่ในหลายๆประเทศเลยนะโดยเฉพาะประเทศที่เขาอยู่เนี่ยกำลังโดนประเทศอื่นๆลุมโจมตีอยู่ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าสถานการณ์ในเรื่องตอนนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะฮะและสำหรับการ์ตูนแนวต่างโลกแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความสามารถพิเศษของตัวเอกเรานั่นเองนะครับโดยต้องบอกเลยนะฮะว่าน้องคนนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษระดับเทพเจ้าเลยนะฮะซึ่งตั้งแต่น้องอายุ9ขวบเนี่ยก็สามารถเข้ากองทัพของทางจักรวรรดิได้แล้วนะฮะและเรื่องราวทั้งหมดในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์ในระหว่างที่น้องเขาอยู่ในกองทัพเนี่ยแหละและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าน้องเนี่ยอย่างเก๋าไว้นะนี่โอ้โหดูหน้าตาซะก่อนโคตรเอาเรื่องอ่ะเอาเป็นว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปรับชมสปอยตัวเต็มกันได้เลยนะครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะอยู่ท่ามกลางสนามรบเลยนะครับนี่โอ้โหสองฝ่ายกำลังยิงกันอุตลุดไปหมดเลยแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โหทำไมปืนที่ใช้มันรุ่นเก่ากันขนาดนี้วะเนี่ยนี่มันยุคไหนกันเอ่ยซึ่งแน่นอนนะครับว่าขณะที่สองฝ่ายกำลังสู้กันอยู่เนี่ยแม่เหมือนฝ่ายที่เสียเปรียบเนี่ยจะมีกองหนุนมาช่วยโดยกองหนุนที่ว่าเนี่ยก็คือหน่วยรบเวทมนต์นั่นเองนี่โอ้โหบินบนท้องฟ้ามาช่วยเลยอย่างเท่เลยครับผมและพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่บนโลกมนุษย์ของเราแน่นอนนะครับซึ่งตอนแรกที่หน่วยรบเวทมนต์มาช่วยเนี่ยสถานการณ์ก็เหมือนจะกลับมาได้เปรียบแล้วนะแต่ก็ได้เปรียบแค่แป๊บเดียวเองนะฮะโอ้โหด้วยความที่อีกฝ่ายหนึ่งคนเยอะกว่าเนี่ยกลายเป็นโดนตีโต้กลับจนเกือบจะแพ้ซะงั้นและในจังหวะที่กำลังเสียเปรียบแบบสุดๆเลยเนี่ยบนท้องฟ้าเหนือสนามรบก็ปรากฏตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะลอยตัวอยู่บนอากาศเลยโอ้โหลอยอย่างสูงเลยท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือตัวเอกของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองท่านผู้ชมนี่โอ้โหร้อยตรีเดกูเลชอฟโดยสถานะของเขาเนี่ยก็คือหัวหน้าหน่วยรบเวทมนต์นั่นเองนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าหน่วยรบเวทมนต์เนี่ยก็แจ๋วแล้วนะและยิ่งน้องคนนี้ได้เป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าจะเก่งขนาดไหนเลยนะฮะโดยในจังหวะที่เดกูเลชอฟกำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศเนี่ยก็ได้สวดเหมือนกับสวดภาวนาอ้อนวอนต่อพระเจ้าไปด้วยนะครับแต่หลังจากที่สวดเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ได้เอาปืนยาวของตัวเองเนี่ยแหละเล็งยิงลงไปที่สนามรบนะโอ้โหยิงด้วยกระสุนนัดเดียวแต่พลังทำลายล้างของกระสุนแค่เม็ดเดียวเนี่ยยิ่งกว่าขีปนาวุธอีกนะโอ้โหบอกเลยว่างานนี้เปิดตัวน้องอย่างเท่เลยครับผม และการ์ตูนเนี่ยก็ตัดมาอธิบายสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในโลกกำลังเกิดสงครามกันอยู่เลยนะแล้วฝั่งของจักรวรรดินะครับหรือคือประเทศของนางเอกเนี่ยกำลังถูกประเทศอื่นลุมโจมตีอยู่ด้วยโอ้โหสถานการณ์ไม่ดีเลยท่านผู้ชมอ่ะทีนี้ตัดภาพมาที่สนามรบกันต่อเลยนะครับโดยตอนนี้เนี่ยหน่วยของนางเอกได้ภารกิจใหม่มานะนั่นก็คือภารกิจในการเคลียร์เส้นทางให้กองทัพใหญ่หรือคือกองทัพหลักภาคพื้นดินเนี่ยเดินทางไปยังสมรภูมิรบลายได้นั่นเองนะครับและในขณะที่กำลังเคลียร์เส้นทางอยู่เนี่ยก็ดันไปเจอเข้ากับหน่วยลาดตระเวนเวทมนต์ของศัตรูเข้าพอดีเลยและทางฝั่งนั้นเองเนี่ยก็มีจำนวนคนมากกว่าด้วยนะซึ่งเดกูเลชาร์ปเนี่ยพอเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยก็เลยออกคำสั่งให้กับลูกน้องของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลยนะเดี๋ยวการรบครั้งนี้เนี่ยเขาจะเคลียร์เองทั้งหมดเลยและพอพูดจบเนี่ยตัวของน้องก็พุ่งทะยานเข้าไปหาฝั่งศัตรูด้วยความเร็วสูงเลยนะและที่สำคัญเนี่ยโคตรพลิ้วเลยครับผมโดยฝั่งของศัตรูที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยลุมถล่มยิงโจมตีมาที่เดกูเลชาร์ปเลยแต่ว่าน้องเนี่ยสามารถหลบกระสุนได้ทั้งหมดเลยโอ้โหมึงจะพลิ้วอะไรขนาดนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการต่อสู้เนี่ยก็ดำเนินไปอย่างเร้าใจเลยแม่ที่เร้าใจนี่ไม่ใช่อะไรนะน้องเล่นตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยโอ้โหยำฝั่งนู้นซะยับจนในที่สุดเนี่ยทหารฝั่งตรงข้ามก็เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่น้องต้องโจมตีกลับแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าก่อนจะโจมตีด้วย skill ชุดใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการสวดอ้อนวอนขอพลังกับพระเจ้าอีกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็เริ่มไล่เวทแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเวทระดับมหากาพย์เนี่ยเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการแบบจัดๆเลยครับผมเรียกได้ว่ายิงกระสุนออกไปแค่นัดเดียวเนี่ยความแรงของมันยังกับระเบิดนิวเคลียร์เลยโอ้ my god ซึ่งแม้แต่พวกลูกน้องนางเอกที่รออยู่ไกลๆเนี่ยก็แทบจะโดนลูกหลงไปด้วยเลยนะถ้ากาง barrier ไม่ทันเนี่ยรับรองว่าเละเลยนะครับและภาพเนี่ยก็ได้ตัดย้อนไปในอดีตก็คือเมื่อโลกที่แล้วของน้องเขานะครับว่าเหตุผลที่ต้องมาต่างโลกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่โดยโลกก่อนหน้านี้ของน้องเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กผู้หญิงแบบนี้นะแต่เป็นตาลุงที่เป็นพนักงานเงินเดือนคนหนึ่งนะฮะซึ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในนั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะก็คือพนักงานคนไหนในบริษัทที่ทำงานไม่ดีไม่เข้าตาเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องเรียกพนักงานคนนั้นเนี่ยมาคุยแล้วก็ทำการประเมินแล้วก็ไล่ออกนั่นเองนี่โอ้โหเป็นตำแหน่งที่โหดจัดซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็มาจากการไล่พนักงานคนหนึ่งออกในวันนั้นนั่นแหละโดยหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยเขาก็ไปยืนรอรถไฟกำลังจะกลับบ้านเหมือนปกติทุกวันนะแต่พนักงานที่เพิ่งโดนไล่ออกไปในวันนี้เนี่ยโอ้โหดันแค้นใจขึ้นมานะฮะก็เลยมาดักรอเขาที่สถานีรถไฟและพอรถไฟมาถึงเนี่ยก็ผลักเขาตกรางรถไฟเลยโอ้โหหวังฆ่าซะงั้นแต่ในจังหวะที่รถไฟกำลังจะชนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลารอบตัวหยุดนิ่งทั้งหมดเลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะผู้คนที่ยืนอยู่แถวนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาพูดกับเขาทีละคนทีละคนนะโดยคำพูดของแต่ละคนเนี่ยก็จะประมาณว่าเจ้าเนี่ยไร้ซึ่งศรัทธา ไม่เคยทำความดีไม่เคยเชื่อในอะไรเลยที่ผ่านมาใช้ชีวิตแบบไม่เคยเห็นใจใครหรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรเลยแม้แต่น้อยนะฮะส่วนเจ้าพระเอกของเราเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเข้าก็งงเลยอะสิโอ้โหเดี๋ยวนะตั้งแต่โดนผลักตกรางรถไฟและอยู่ดีๆเนี่ยเวลาก็หยุดนิ่งยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคนแถวนั้นเนี่ยก็ยังหันมาพูดอะไรแปลกๆใส่เขาด้วยและเท่าที่ฟังจากคำพูดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นคนคนเดียวเนี่ยแหละที่สิงคนแถวนั้นแล้วก็หันมาพูดกับเขาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมันก็เป็นคนที่ฉลาดนั่นแหละแล้วก็หัวไวด้วยแต่เสียอย่างเดียวแม่งไม่มีศรัทธาหาเหวอะไรเลยและด้วยความที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยประเมินเหตุการณ์คร่าวๆได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสถานการณ์ที่สิ่งมีชีวิตพิเศษไม่ว่าจะเป็นปีศาจนะซาตานหรือว่าพระเจ้าหรือว่าพวกสิ่งมีชีวิต X ก็คือพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในจังหวะที่เขากำลังจะตายนั่นเองนะครับแต่แน่นอนนะว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อว่าไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันคือพระเจ้าหรอกเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่น่าจะมีจริงแล้วก็ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะฮะส่วนไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตที่เข้าสิงผู้คนแล้วก็กำลังต่อว่าพระเอกอยู่เนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเข้าก็เลยยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เลยโอ้โหเจ้านี่มันไร้ซึ่งศรัทธาแล้วก็ความเชื่อจริงๆเลยต้องโตมาแบบไหนถึงจะเป็นคนแบบนี้ได้วะเนี่ยโดยหลังจากที่ทั้งคู่เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่พักใหญ่เนี่ยพระเอกของเราก็ปักใจเชื่อแล้วนะฮะว่าไอ้เจ้าเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต X นะก็คือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแหละไม่น่าใช่พระเจ้าหรอกซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตามความคิดของผมเลยนะก็คือไอ้เจ้าเนี่ยน่าจะเป็นพระเจ้าเนี่ยแหละแต่พระเอกมันดื้อไงแต่เอาเป็นว่าในเรื่องเนี่ยผมจะเรียกเจ้านี่ว่าสิ่งมีชีวิต X ตามพระเอกเลยก็แล้วกันนะครับโดยเจ้าสิ่งมีชีวิต X เนี่ยพอได้ยินพระเอกสรุปออกมาแบบนั้นปุ๊บก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะแล้วก็เลยให้บททดสอบกับพระเอกมาอันนึงนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นบททดสอบสุดโหดเพื่อเพิ่มความศรัทธาเลยนะฮะนั่นก็คือจะให้พระเอกเนี่ยไปเกิดใหม่ในต่างโลกและยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมมาอย่างด้วยก็คือถ้าพระเอกตายในโลกนั้นเนี่ยวิญญาณจะแตกสลายไปเลยจะไม่มีการไปผุดไปเกิดใหม่แล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเงื่อนไขแบบนี้ใครมันจะไปรับได้วะเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่ทันแล้วท่านผู้ชมพอหมดคำพูดนั้นปั๊บเนี่ยภาพก็ดับวูบไปเลยนะฮะและหลังจากนั้นแทบจะในทันทีเนี่ยพระเอกของเราก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยพระเอกของเราเนี่ยถูกสิ่งมีชีวิต X ส่งมาเกิดใหม่ในต่างโลกนะและที่สำคัญเนี่ยดันเกิดเป็นเด็กผู้หญิงซะด้วยแต่ที่แย่กว่านั้นเนี่ยคือพระเอกของเราต้องมาอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่ตอนยังเป็นทารกเลยนะแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นเรื่อยๆจนอายุ9ขวบเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะว่าตั้งแต่ลืมตาในตอนแรกที่เป็นทารกเนี่ยพระเอกของเราก็จำเรื่องราวทุกอย่างได้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับทีนี้กลับมาในช่วง9ขวบนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในโลกก็มีสงครามอยู่แล้วล่ะและด้วยความที่โลกแห่งนี้กับโลกเดิมของพระเอกเนี่ยมันเป็นคนละโลกกันนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันก็คือมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยจะมีมนุษย์บางคนที่มีพลังเวทติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะซึ่งน้องเนี่ยก็ถูกพวกทหารตรวจเจอตั้งแต่9ขวบเลยนะว่าตัวของเขาเนี่ยก็มีพลังเวทด้วยเหมือนกันแต่โดยปกติแล้วเนี่ยทางฝ่ายกองทัพเองก็จะรอให้เด็กเหล่านี้โตเป็นวัยรุ่นก่อนถึงจะเอาเข้าไปฝึกนะเขาไม่ได้เอาไปฝึกตั้งแต่เด็กแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าน้องของเราเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะรอนานขนาดนั้นหรอกแม่ ไหนๆก็มีพลังขนาดนี้แล้ว เอาเป็นว่าขอเข้ากองทัพมันตั้งแต่9ขวบเลยก็แล้วกัน โดยช่วงเวลาที่ฝึกอยู่ในกองทัพเนี่ยน้องก็ได้โชว์ความสามารถออกมาแบบเต็มที่เลยนะ เรียกได้ว่าใช้เวลาแค่ไม่นานเนี่ยก็สามารถเลื่อนเป็นหัวหน้าหมู่ได้แล้วนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือเหมือนหัวหน้าห้องนั่นแหละ โดยในฉากนี้เองเนี่ยต้องขออธิบายหน่อยนะครับว่าช่วงที่น้องตายจากโลกก่อนและถูกย้ายมาที่โลกใบนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตเอ็กได้เคยบอกกฎกับน้องเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดน้องตายที่โลกใบใหม่นี้แล้วเนี่ยดวงวิญญาณจะแตกสลายไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกเลยโอ้โห ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคำขู่นี้เนี่ยก็ใช้ได้ผลนั่นแหละ โดยน้องเนี่ยก็ได้เตรียมแผนการเอาไว้แล้วนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเองเนี่ยได้มียศมีตำแหน่งสูงๆเลยนะเพราะยิ่งยศหรือว่าตำแหน่งสูงเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะได้ไปแนวหน้ามันก็ยิ่งน้อยลงนะครับก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ที่ฐานบัญชาการในเมืองหลวงนั่นแหละ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมน้องถึงได้ตั้งใจฝึก แล้วก็พยายามที่จะเลื่อนยศตัวเองเนี่ยให้เป็นทหารระดับสูงนั่นเองนะผู้ชมอ่ะทีนี้กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อนะครับก็ในที่สุดเนี่ยมาถึงช่วงสุดท้ายของการฝึกนักเรียนทหารแล้วนะ โดยบททดสอบสุดท้ายเนี่ยก็คือการลงสนามจริงแล้วนะครับซึ่งตัวน้องเนี่ยก็ได้ภารกิจมาด้วย และภารกิจที่ว่านี้เนี่ยก็คือการลาดตระเวนแนวชายแดนนั่นเองนี่โอ้โหเหมือนกับว่าภารกิจนี้จะไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับแต่บอกเลยท่านผู้ชมว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะในระหว่างที่น้องกำลังลาดตระเวนอยู่เนี่ยปรากฏว่าดันไปเจอหน่วยรบเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามเข้าโอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วก็เป็นหน่วยที่มากันเยอะด้วย โดยตัวของน้องเองเนี่ยก็ได้แจ้งไปทางศูนย์บัญชาการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทหารฝั่งตรงข้ามได้ลุกล้ำเข้ามาที่เขตชายแดนแล้วนะ แต่ทางศูนย์บัญชาการเนี่ยดันบอกให้น้องยื้อทหารฝั่งตรงข้ามเอาไว้ก่อนเพราะกำลังเสริมที่จะเดินทางไปถึงได้เร็วที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง 10 นาทีเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าพอน้องได้ยินอย่างนั้นเข้าเนี่ยก็แดกไปเลย เดี๋ยวนะหน่วยลาดตระเวนทหารแค่คนเดียวแล้วก็ยังเรียนทหารไม่จบเลยด้วยเนี่ยจะให้ยื้อทหารทั้งกองเลยมันเป็นไปได้เหรอวะแต่ไหนๆมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะจะหนีก็หนีไม่ได้ก็จำเป็นต้องสู้นั่นแหละ โดยในฉากนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าน้องเนี่ยยังไม่มีพลังพิเศษอะไรจากพระเจ้าเลยนะ ความสามารถที่พอจะทำได้เนี่ยก็คือการใช้พวกอาวุธปืนนะครับแล้วก็ความสามารถในการบินบนอากาศได้แค่นั้นเอง และการต่อสู้เนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะซึ่งบอกเลยว่าน้องอย่างพลิ้วครับผม แต่ว่าพลิ้วไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถึงจะจัดการศัตรูไปได้หลายคนนะ แต่ด้วยความที่ศัตรูเนี่ยมีเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ตัวน้องยังไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยด้วย ก็เลยทำให้ในที่สุดเนี่ยน้องก็จนมุมนะฮะไม่สามารถสู้ต่อได้แล้ว และทางเลือกสุดท้ายนะครับก็คือการระเบิดพีชีพนี่โอ้โหพุ่งเข้าไปหาศัตรูเลยนะ แล้วก็ระเบิดพีชีพตัวเองมันซะเลยนะครับแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันคือหนึ่งในแผนการของน้องอีกแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวนะมึงแผนการเยอะจังวะ โดยแผนการที่ว่านี้นะครับก็คือต่อสู้แบบสุดความสามารถไปเลยนะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมันซะเลย เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปออกรบแนวหน้าอีกนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ากลายเป็นทหารบาดเจ็บจากสงครามแล้วก็ไปอยู่แนวหลังนั่นแหละ มึงก็คิดได้เนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมการระเบิดพีชีพเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าน้องอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าระเบิดไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วก็พวกหน่วยรบเวทมนต์เนี่ยเขามี skill เกราะป้องกันตัวอยู่แล้วนะครับก็คือเคลือบตัวด้านนอกนั่นแหละ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็แค่ทำให้น้องบาดเจ็บสาหัสแค่นั้นเองนะครับและภาพเนี่ยก็ได้ตัดกลับมาที่โรงพยาบาลทหารนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นน้องนอนเจ็บหนักอยู่บนเตียงเลยนะ แล้วก็มีพวกทหารยศสูงๆเนี่ยยืนอยู่รอบเตียงน้องเต็มไปหมดเลย และที่สำคัญเนี่ยน้องดันได้เหรียญกล้าหาญระดับสูงสุดด้วย โอ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยจะหนีไปอยู่แนวหลังได้ไหมเนี่ย